เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะทำไมนักลงทุนบางทีเขาถึงเชื่อมั่นในบริษัทหนึ่งมากๆเลย แต่อีกบริษัทหนึ่งอาจจะอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันแท้ๆ กลับลังเล
อืม นั่นสินะครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ เรื่องของนักลงทุนสัมพันธ์ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า IR
ครับผม
หลายคนอาจจะอ้อนึกว่า IR ก็แค่ส่งข่าวส่งเอกสารทั่วไปหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆ เลยนะคะ เป็นเหมือนกลไกเชิงกลยุทธ์เลย ที่จะช่วยสร้างมูลค่าให้บริษัทในตลาดทุนได้
ใช่เลยครับ คือในยุคนี้ข้อมูลมันเยอะมากๆนะครับ IR เนี่ยแหละครับ เปรียบเหมือนสะพานเลย ที่จะเชื่อมบริษัทกับนักลงทุน
สะพาน
ครับทำให้เกิดความเข้าใจ เกิดความไว้วางใจ ซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยนะครับสำหรับการตัดสินใจลงทุน
งั้นเรามาลองดูกันหน่อยค่ะ ว่าสะพานที่ว่าเนี่ยมันสร้างมาจากอะไรกันแน่ คือถ้าพูดถึง IR จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่หน่วยงานที่คอยรับส่งเอกสารหรือตอบคำถามนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่นั้นแน่นอนครับ คือจริงๆต้องมองว่า IR เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์องค์กรเลยนะครับ
ขนาดนั้นเลยอะคะ
ครับผม หน้าที่หลักๆ เลยก็คือ สร้างความเข้าใจ สร้างความเชื่อมั่นในกลุ่มนักลงทุน เพื่อให้บริษัทเนี่ยได้รับการประเมินมูลค่าหรือ valuation ที่เหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือช่วยให้การเข้าถึงแหล่งเงินทุนง่ายขึ้นด้วยครับ
อ๋อ เข้าถึงแหล่งทุน
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนจะทำ IPO หรือจะระดมทุนเพิ่มในอนาคตก็ตาม การมี IR ที่ดีเนี่ยช่วยได้เยอะมาก
ฟังดูแล้วการมี IR ที่แข็งแกร่งนี้มันส่งผลชัดเจนมาก ๆ เลยสิคะ
ชัดเจนมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ IR ที่ดีเนี่ยอย่างแรกเลย ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นในตลาดได้ ผ่านเรื่องความโปร่งใส
ค่ะ ความโปร่งใส
2 คือเปิดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนอย่างที่ว่าไป 3 คือดึงดูดนักลงทุนที่มีคุณภาพ พวกนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนต่างชาติ ที่เขามองหาความเป็นมืออาชีพ
อือฮึ
4. อันนี้น่าสนใจคือช่วยลดความผันผวนของราคาหุ้นได้
ลดความผันผวนยังไงคะ
ก็เพราะว่าพอนักลงทุนมีข้อมูลที่ดีพอเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจจากข้อมูลจากเหตุผล ไม่ใช่ใช้อารมณ์หรือความตื่นตระหนกเนี่ยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็ข้อ 5 คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวกับนักลงทุน มันไม่ใช่การส่งข่าวออกไปอย่างเดียว แต่เป็นการสื่อสารสองทาง
เรื่องลดความผันผวนกับการดึงดูดนักลงทุนสถาบันนี่ ฟังดูเป็นสิ่งที่หลาย ๆ บริษัทน่าจะอยากได้มาก ๆ เลย มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัด ๆ ไหมคะว่า IR มันช่วยได้จริง
มีครับ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากจากทางตลาดหลักทรัพย์บาเรนหรือ Bahrain Bourse นะครับ
บาเรนเขาทำยังไงคะ
เขาใช้การยกระดับเรื่อง IR นี่แหละครับ เป็นเครื่องมือหลักในการพัฒนาตลาดทุนของเขาเลยนะ มีการไปตั้ง MIRA Chapter อันนี้เป็นสมาคมนักลงทุนสัมพันธ์ในตะวันออกกลาง เพื่อส่งเสริมความเป็นมืออาชีพด้านนี้โดยตรง
โห จริงจังมาก
ใช่ครับ แล้วก็มีการจัดอบรมหลักสูตรเฉพาะทางอย่าง Certified Investor Relations Officer หรือ CIRO ด้วย แล้วก็สนับสนุนให้บริษัทต่างๆ เนี่ยออกไปทำโรดโชว์ไปเจอนักลงทุนจริง ๆ จังๆ
อืม
มันแสดงให้เห็นเลยครับว่า เขามองว่า IR เนี่ยเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของตลาดทุนไปแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเท่านั้น
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่ตลาดหลักทรัพย์เองก็ลงมาช่วยผลักดันเรื่องนี้ แสดงว่าในมุมของนักลงทุนเองเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่อง IR มากๆเลยสิคะ มีข้อมูลอะไรมายืนยันเรื่องนี้ไหมคะ
มีครับ มีผลสำรวจล่าสุดจาก EY Global อันนี้น่าสนใจมากครับ เขาพบว่า 82%ของนักลงทุนทั่วโลกเลยนะ ให้ความสำคัญกับคุณภาพของเจ้าหน้าที่ IR โดยตรงเลย
82%ไม่น้อยเลยนะคะ
ยังไม่หมดครับ ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ 87%บอกว่าการสื่อสารจากผู้บริหารระดับสูง พวก CEO หรือ CFO เนี่ยมีผลอย่างมากต่อการตัดสินใจลงทุนของพวกเขา
โอ้โห 87%เยอะมาก นั่นหมายความว่าเรื่อง IR นี่มันไม่ใช่แค่หน้าที่ของทีม IR ทีมเล็ก ๆ แล้วสิคะ กลายเป็นว่าผู้บริหารระดับสูงสุดต้องลงมาให้ความสำคัญต้องสื่อสารเองเลย
ถูกต้องที่สุดเลยครับ มันสะท้อนว่านักลงทุนเขามองหาความจริงใจ ความชัดเจน แล้วก็อยากฟังวิสัยทัศน์ โดยตรงจากผู้นำองค์กรเลย
อือหือ
และ IR ที่ดีจริง ๆ เนี่ย มันต้องไม่ใช่แค่การพูดหรือให้ข้อมูลออกไปฝ่ายเดียว แต่มันต้องเป็นการสื่อสารสองทางอย่างแท้จริง
สองทาง
ครับ คือต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็น ข้อกังวล คำถามต่างๆ จากนักลงทุนด้วย และที่สำคัญคือต้องนำ feedback เหล่านั้นมาพิจารณาปรับปรุงจริง ๆ